สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกี้นะคะสำหรับ
ความคิดดีนะเนี่ยความคิดเมียแกใช่ไหม
ช่วงค่ำในวันนี้นะคะ พวกเราก็ยังคงอยู่ที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะคะ
ไม่น้องเมย์ น้องเมย์คือ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
คือ คือ คือไปกับเพื่อนได้แต่ห้ามควักตังค์
หนึ่งทุ่มนะคะ
อืม
ไปกับเพื่อนได้แต่ห้ามควักตังค์
ชอบก็ชอบแบบนี้แหละ
ห้ามควักตังค์
แล้วกดป้านี่ตรงไหมสามข้อ
ฮะ ก็ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวประมาณ
ว่าย
ก็เพราะว่ามันนี่มันนี่ไม่เชื่อกฎป้า ก็เลยต้องกินปิ้งไก่กันคนละนิดละหน่อยปิ้งเดียวกินสองคน
โอ้ย วันนี้เป็นวัน
เออ
อ่า
ที่บอกว่าเป็นการเดินทางที่บอกทรหดที่สุด
ลุงพลกับแม่ชัย น่า
เพราะว่าอะไรคะพี่ชัย
ครับ
หลงกลขึ้นรถกับลุงพล
ก็ครับ ลุงบอกใกล้ๆใกล้ๆมางั้นครับ
เรียบร้อย อ่า
ก็เลยไป
ลุงพลลุงพลเคยทำอะไรมีจุดหมายปลายทางไหมพี่น้อง
มีครับไปทางอยู่สกลนครไงครับ
เดี๋ยวบอกว่าไปพังโคนมาเต
ครับไป
ไปแป๊บหนึ่ง
นี่
พังโคนครับ
ลุงอ่ะเป้าหมายมีไว้พุ่งชนแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย
เออ ไม่อะไรชนอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมโดนคนเดียว ลุงก็โดนหลอก
อ๋อรู้แล้วเหรอ
ลุงพันธุ์บอกว่าเส้นเนี้ยใกล้สุดครับ คุณลุงมัน
ไปเส้นไหนอ่ะ
เป็นเส้นแยกกุดเรือคำแต่วิ่งตรงไปเลยครับปกติเราต้องไปออก
โอ้ ยก็บอก
นี่ลุงบอกใกล้สุดนะพี่ชัยก็อ่ะลองดูครับ
โอ้ยอันนั้นมันไป
แต่ผมว่าอ้อมแน่แหละเพราะมันต้อง
มันอ้อม มันอ้อมยิ่งกว่าอ้อมก็บอกลุงพันธุ์แล้ว
มันต้องไปเข้าสว่างเข้าสว่างแล้วก็ไปพังโคน
เออ
ถ้าไปวานอนเราก็ตรงเข้าพังโคนเลย
เออแต่ก่อนลุงก็ลุงก็บอกลุงพันธุ์ว่าลุงพันธุ์ทำไมจะวิ่งอ้อมอย่างว่าอย่างนี้
อ้อม ครับ
แล้วทำไมวันนี้เชื่อลุงพันธุ์
ครับอ้อมครับ
วันนี้เสียศูนย์ทะเลาะกับเมีย
โอ้ เสียศูนย์ทะเลาะกับเมีย
โอ้ยครับ
อ้อมเลยสว่างเนี่ยดินไปโน่นเลยเข้าสกล
แล้วก็พังพังโคนพังโคนมาวานอนจากวานอนก็ต้องยูเทิร์นกลับไปสกลนคร
อ่า เออ
ผมจะคนโทรหาพี่เน่งเลยครับ เรื่องเหล็ก ก็เลยว่าโอ้ยอยู่ อยู่สกลครับเลยต้องยอมตีรถไป
นี่บอกผู้นี่บอกมากตัวนะ
ให้ ให้กับเมียสตรีรุดไม่ไปทางไหน
เออ อะไร
รถ
ป้าก็จ้า
ตาเดียว
อ่า
พอดีช่วงขับรถ
พี่น้อง
อ่า
เงินกับเติมน้ำมัน
เมื่อกระเติมน้ำมันแล้วไม่ได้ซื้อเหล็กเลยพี่น้อง
จำกัดเงินหมื่นห้าด้วยนะครับ
ต่อ
รู้ไหม
ต่อไปนะผู้ชายนะอย่าไปกับผู้ชาย
มาแล้ว
ลุงต้องเอาไปจำกัดพอดีเหล็ก
วันหลัง วันหลังก็ถึงบอกว่าถ้าไปไหนน่ะ
ถ้าไม่เปลืองเหล็กครับ
เมียต้องไปด้วย
อืม
เออ ถ้าเมียไม่ไปด้วยก็นี่แหละ มันลำบากคนหัวลุกตลอด
พี่ชายรู้ไหมว่าทำไมลุงถึงไม่ชวนช่างพง
ครับ
ยิ่งไม่มีสักบาท
ลุงบอกว่าไงนะ ให้บ่าวนุไปเอารถไถช่างพงไปเอาปูน
เออ
นะช่างพงบอกมีเงินอยู่ยี่สิบบาท โอ้ยผมละเหมิดคำเบาเลยครับ
พี่ชัยอ่ะไม่ยอมกระโดดลงไม่อยู่สาขับรถขวางรถให้แล้วเมื่อเช้าน่ะ
เออ
ว่าเออลุงว่าจะเคลียร์อยู่นะครับ
ไม่ลง
เรื่องขับรถทำไมไม่ถอย
ไม่ถอย
ไม่ถอยผมก็ไม่ถอยที่ถอยเนี่ยเพราะเกรงใจคนในรถ
เออ เออ
เออ
ลุง ก็เลยถอย
ก็คนในรถบอกแหละอย่าถอยป้ากำลังดูอยู่ทำยังไง
ป้าบอกไม่ต้องถอยขวางไว้เลย ป้าบอก
สุดท้ายป้าลงมาลุงบอกถอยเถอะนะ
น่าไง ป้าบอกถอยไหม
โอ้ยเนาะ
เอาแล้วไม่พูดเรื่องเงินเลยเหรอ
รู้ไหมว่าใครใหญ่
ฮะ
จบแล้วครับ
ฮะเรื่องเงิน
ได้เงินน่ะจบแล้ว
และและเรื่องเงินนี่มันเป็นเงินอะไรไม่พูดเลยเหรอ
ไม่พูด
อ๋อ มันเป็นเงินที่ไปซื้อเหล็กอ่ะ
ไปซื้อเหล็ก
เออไงไปซื้อเหล็ก
แล้วไม่ เออ แล้วไม่พูดเลยบ่
มันมันจำกัดมันแตกไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยวไม่
เงินก็
อ๋อ
พอ
พี่จิม
เงินนั้นอ่ะคือเงิน
เงินก็เงินป้าแตน
ฮะ
ใช่
ฮะ
เอาก็ลุงพลไปซื้อก็เป็นเงินลุงพล
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวก็เป็นเงินไปไม่พอกับพี่เน่ง
เอา
อืม
ยังอีก ยังพี่ชัยยังไม่รู้ว่าเงินใคร
เงินไปซื้อเหล็ก
มันไปซื้อเด็ก
เออแล้วเงินลุงพลเอามาจากไหน
ก็ลุงพล
ก็เอามาจาก
กระเป๋าลุง
โอ้
เออ
เอาลุงเอาไว้ในกระเป๋า
ใช่
พี่จิมมี่มีหลักฐานอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเลย
เอาแล้วไม่มีหลักฐาน
มันอยู่ในกระเป๋าลุง
ไม่มี
ประชานก็ไม่มีด้วย
จบข่าวเลย
เสร็จเลยจะได้
เขาบอก มีไหมมีไหมบอกมี
ไม่มีใครถ่ายคลิปไปเลย
ไม่มีอะไรเป็นหลักฐานเลยหยิบให้เขา
มีก็เอามา มีก็เอามา
อ้าว
อืมไปหาจกมาให้ ไม่มีหลักฐาน
ใช่
เอามาใส่ให้เด้อ
อืม
เออ
เขาไม่ได้ขอจะได้
อืม
นั่นไงนั่นไงนั่นไงพยานมาแล้วน่ะ
นี่
ไหนพยาน
พยานไหน
ครับผมครับ
ย่าง
แนะนำให้ลุงไปทางไหนไปสกลน่ะ
ฮะ
โอ้ยท่านจะว่างใหญ่เอียง
อัน <coughs> ครับสกลมาครับ
จ้า
ในใจผมเถอะถ้าไม่คิดอะไรมาก มันจะห่างกันประมาณ
ถ้ไม่คิดอะไรมาก
ก็ห่างประมาณยี่สิบโล แต่มันเป็นทางตรง แล้วก็ทำเวลาได้ก็ออกจากนี่ก็ไปสว่างเลยครับ
มีวิกฤตไหม
ไปสว่างแล้วก็มุ่งตรงไปสกลเลยครับ
ไปสว่างเลยกลับมามืดตุ๊บ
ครับผมมืดอีหลีครับ
ไปตะเวนกลับมาจนมืด
ครับ ก็ห่างอยู่ประมาณซาวกว่าโล
ที่โตนค้นหมวกแดงนี่เนาะเว่าไปแล้วก็หลงกลเขาไหม
ไม่ได้เงินคืนซ้
อืมเงินผัดเอามาเอาเอาออกมาจากกระเป๋ากางเกงลุงบัดนี้
เงินไหนเงินที่เราใหายลุงก็กิ๊กใหายมาเนี่ย
อ้าว
ฮะ
ป้า
เห็นกิ๊กเขายืนให้
ไผ่ลุงพันธุ์เหรอโอ้ลุงพันธุ์
FC จะได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับนะเปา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 ะก็หมายถึงว่ายุงกำลังเริ่มออก
ยุงเริ่มมีแล้วนะตาพันธุ์ผม
นะ
ยากันยุงเมื่อเช้าเรามา
นี่นะคะ นี่นะคะ
นี่
สองตัว
นี่นะได้ยินไหมคะเสียงเปาะเปาะเปาะ
ยากันยุงเมื่อเช้าเรามาแล้ว
นี่นะนี่นะคะ
อ่าพี่พี่
ที่ลุงบอกว่าเอามา
นี่ไงนี่
เนี่ยยุงเริ่มออก
ยังไงพี่นายยุงเยอะไหมคะ แต่ละคน
สั้นไปหมดแล้วทั้งข้างหลังทะลุเสื้อ
บอกได้คำเดียวว่า
ำพี่ชัย
งาน
จะหลงกลขึ้น
แอดไหนไม่ไหวแล้วนะคะ
เคยเป็น
แอดไหนไม่ทนแล้วตอนนี้แอดไหนไม่ทนแล้ว
ฝากไว้เท่านี้นะ
นะคะเพราะยุงรุมแล้วตอนนี้
จะได้เอาไป
จ้าใส่ยากัน
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปพี่ชัยนะคะ ลงกลขึ้นรถไปกับลุงพลนะคะ เพราะว่าต้องไปซื้ออุปกรณ์ซื้อเหล็กนะคะ แต่ว่าถือเงินไปด้วยจำนวนจำกัด เมื่อเงินไม่พอลุงพล จะทำอย่างไรนะคะ
เมียไหมเมียไหม
นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะคะ ตอนนี้พี่ๆก็อ่าพากัน หยุดพักนะคะพรุ่งนี้ค่อยลุยงานต่อเนาะจะสังเกตว่าได้ยินเสียงรถนี่คือ เนี่ยค่ะ ก็แอดอดิสรก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ไปช่วยผสมปูนนะคะ ก็ทยอยกันขึ้นมา ยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับป่าแล้วก็สวนยางแอนอดิสร
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้นี้อ่าลงไปช่วยรอบที่สอง
อ๋อ ก็ไปดูหน้างานกับคุณลุงนะครับ ในเสา
เห็นปั่นจักรยานขึ้นมามาเอาอะไรคะ
ที่ อ๋อ มาเอาอุปกรณ์นะครับ ไปวิทน้ำนะครับ
อ๋อไปวิทย์น้ำ
มันมีน้ำ น้ำออกมา
อืม
ก็วิทย์ออกเพราะว่าจะได้ปูนจะได้แห้งนะครับ
อ่าฮะ
ก็กลับมาเอากระบวยไปเมื่อกี้แต่ว่าลุงลุงถนัดไอ้ถ้วยก็เลยเอาถ้วยวิทย์ออกไปอยากให้ปูนแห้งเร็วๆก็เลยเก็บเก็บรายละเอียด
อืม
ที่จริงตอนแรกมันไม่มีนะตอนที่เราทำตอนที่เราเทปูนทีแรกมันไม่มี แต่ว่าตอนเนี้ยน้ำมันซึมออกมานิดนึงก็เลยวิทย์ออกอยากให้ปูนแห้งลุงก็อยากให้งานมันคืบหน้าเร็ว
แล้วเป็นไงคะอ่า
นะ
ตอนนี้ก็
ก็
ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วลุงพาขึ้นมาหรือยัง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราต้องมา standby รอ เพราะว่าเดี๋ยวจะอาจจะต้องได้ใช้ไฟรถเรา เพราะว่าเรามีตัวแปลงไฟ 220 โวลต์ในเครื่องในรถ
อืม
อ่าก็อาจจะต้องใช้เครื่องรถเราในการถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้ปั๊ม
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้ต้องมา
เนี่ยกัปตันก็มานะคะ
ลงมาเร็วหน่อย อืมเพื่อได้ใช้
ตอนนี้คือลุงพาขึ้นมาหรือยัง หรือว่าลุง
ลุงขึ้นมาแล้วลุงขึ้นมาแล้ว
อ๋อ ลุงพาขึ้นมาแล้วเนาะ
อ่า ใช่ใช่นี่มาเริ่มมาตรงนี้ละกัปตันลุงเบานุนะครับโกโกไลท์
ค่ะ ไหวกันอยู่เนาะ โอเคอยู่ใช่ไหม
ไหวไหววันนี้ก็พรุ่งนี้ค่อยลุยงานกันเรามีเวลาสองสามวัน
อือฮึ
ในการช่วยกันทำเสา
พุดดิ้ง
เสาพุดดิ้งนะครับเสารับองค์พ่อปู่นะครับ
อ่าฮะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับพรุ่งนี้คงได้ช่วยงานกันทุกคนนะผู้ชายนะแรงงาน
ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ขอกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจใต้คลิปกันด้วยนะครับพี่ๆนะอัปเดตหน้างานนะตอนนี้เรายังไม่กลับเพราะว่าเราช่วยงานคุณลุงอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็ขนขนไอตัวตีนเสานะครับลงกับพี่ชิดแล้วก็เหล็กนะครับเหล็ก เนี่ยรถลุงนะครับ
เอาลุงยังไงเนี่ยลุง
ครับ
ลุงพล
ชวนป้ากลับหรือเปล่า
ชวนป้ากลับหรือเปล่า ยังยังยังมีเรื่องประชุมกันอยู่
ยังยังเนาะ ยังประชุมเนาะ
อ่าอ่านะคะ นี่นะคะ ยุงก็เริ่มแล้วนะคะแต่ละคนเริ่มคันคายแล้วนะคะ
ลุงเริ่มอาละวาด ครับ
ยุงก็กัดทั้งแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บนะคะ ทั้งหลังทั้งขาเนาะแต่ละคนแต่ว่าตอนนี้
ใช่
อ่าให้ดูให้พี่ดูบรรยากาศนะคะ
ครับ
มือถือนุกนุกเปิดแฟลชนะคะ มันก็เลยสว่างแต่ความจริงแล้วคือมันมืดมากๆนะคะ แต่ว่าพวกเราทุกคนก็
อืม
อ่าอยู่ด้วยกันร่วมงาน
เกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อ อัปเดตหน้างาน
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ที่เราไปช่วยกันเมื่อกี้ไง
อือหือ
ค่ะ
ก็ลุงก็ไปวิทน้ำออกเนาะ
อือหือ
ก็อยากให้ปูนมันแห้งเร็ว พรุ่งนี้เราจะได้เริ่มงานนะฮะ ก็ทีมผู้ชายทุกคนก็พรุ่งนี้ก็เตรียมช่วยกัน
ลุยครับผมพรุ่งนี้
ลุยงานกัน
ลุยไหมคะพี่พี่พี่ไนท์
ลุย วันเนี้ยผมมาเตรียมตัวลุยเต็มที่ แต่ว่าอันเนื่องจากหลาย ๆ อย่างยังไม่พร้อม
ใช่อุปกรณ์
มันมีแค่สูบน้ำแล้วก็อ่าผสมปูนแค่นิดเดียวแล้วก็
ถูก
แค่นั้นเองงานวันนี้
ก็
อืม
นะ
ลุงลุงวิ่งไปซื้ออุปกรณ์เนาะซึ่ง
อืมส่วนส่วนใหญ่อันทางคุณลุงเพิ่นวิ่งไปซื้ออุปกรณ์ส่วน
อืม
อืม
พวกเราผมก็รู้จะทำอะไรก็เลยลองกลับบ้านดูเมื่อกี้
ครับผม
อืม
ผลปรากฏว่าหลับ
ก็ไม่มีอะไรก่อนแอนไนมาก็ ก็ยังไม่มีงานนอกจากผสมปูนนั่นแหละ
แล้วก็ลุงก็ซื้ออุปกรณ์มาแล้วเนาะแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะลุยงานกันได้อย่างเต็มที่
อืม ก็เสียเวลานิดหน่อยเพราะว่าที่พังโคนไม่มีโกลบอลเฮาส์ที่พังโคนไม่มีอุปกรณ์ที่
พังโคนมีโกลบอลเฮาส์
มีแต่ไม่มีสิ่งที่ลุงต้องการ
แต่ไม่มีสิ่งที่
นะ
แต่ไม่มีอุปกรณ์ที่ลุงต้องการ
อ่า อ่า ก็ตัวเหล็กนะสุดท้ายต้องได้วิ่งเข้าไปที่สกลนครอำเภอเมือง
ต้องวิ่งกลับเข้าไปที่สกลนครอีกเป็นร้อยกิโลอีก
ใช่ใช่
จากตรงนี้ไปซื้อ
อืม
ใช่
เหล็กถึงสกลนคร
ใช
ใช่ เพราะว่าอุปกรณ์ไม่มีเขาส่ง
่โห
แถวนี้เขาไม่มีเหล็กขายกันบ่
ไม่มันเป็นไอ้อันนั้นไง ตัวที่เหล็กที่เขาตัดไว้แล้วเพื่อทำอ่าตีนเสาอ่ะ
ตามทำฐานนะนะ
ทำฐานอ่ะที่ที่เราเห็นเมื่อ
อืม
อ๋อ
กี้อะที่
ทำฐานเพจของมันนะนะ
ใช่ใช่ที่ผมยกลงกับพิชิตนะ
อืม
อืม
ตัวนั้นอ่ะ มันไม่มีขาย
มันไม่มีขายต้องวิ่งไปเอา
อ่า ต้องเลยต้องวิ่งกลับไปที่สตูล
ลุง ลุงก็เลยไปกับพี่ชัย
ไปกลับ ใช่พี่
ลุงไปกับพี่ชัยแล้วลุงพันธุ์ก็เป็นคนแนะนำให้ไปทางสว่างแดนดินทำให้มันอ้อมแล้วก็กว่าจะกลับมาเพราะว่ามันใช้เวลาเนาะขนาดเรามาจากสกลนครยังใช้
พี่พี่ อ๋อ สองชั่วโมงเนาะแอนไนเนาะอ่า
เวลาแบบ เกือบสองชั่วโมงนะคะ
สองชั่วโมงจากสกลมานี่
ใช่มันเลย
อืม
แล้วลุงไปซื้อเหล็ก
เสียเวลาสองรอบ
ลุงไปซื้อเหล็กจากจากที่นี่ไปรู้สองชั่วโมง
ใช่
สองชั่วโมงนี่คือไปนะ ไม่ใช่กลับนะ
ใช่
ไม่ใช่กลับ
ใช่ขาเดียว
ถ้าไปกลับด้วยก็โอ้ยบันเทิงละเจ้าขับรถ
โอ้โห ค่ะ
ก็นี่แหละ จนเราเราถึงเพิ่งเอาลงไปเมื่อกี้ หลังจากที่เทปูน
งานมันช้าเพราะว่าไปซื้อของไกล
ใช่ใช่
ค่ะ
พรุ่งนี้น่าจะเรียบร้อยดีพรุ่งนี้น่าจะลุยได้เต็มเต็มวัน
อืม
ก็ประชุมงานกันแล้วเนาะเมื่อกี้อันไหนก็น่าจะอยู่เนาะก็ก็พรุ่งนี้รอช่วยงานกันแล้วกันนะครับ
ลุยเต็มที่พรุ่งนี้
นะครับผมก็จะมาแต่เช้าว่าอาจจะต้องได้ใช้รถผมในการอ่าเครื่องปั่นไฟหรืออุปกรณ์นะฮะเพราะว่า
อ่ะรถเจ้ามีเครื่องปั่นไฟเหรอ
ผมมีไอตัวอินเวอร์เตอร์
อืม
สามพันวัตต์เผื่อได้ใช้อ่าในการดำเนินการสูบนะฮะหรือว่าใช้เกี่ยวกับ จะใช้ออกเหล็กหรืออะไรก็
อืม
แปดยัง
ยัง
นะ
อ่ะต่อ
ก็นี่แหละ ก็ตอนนี้ก็หลาย ๆ คนก็เตรียมกลับบ้านกันแล้วเนาะแอดไนแอดแอดไนก็น่าจะใกล้กว่าเรานะ
ใช่
เพราะว่าอยู่ตรงนี้เอง
ค่ะ
นะฮะ
โอเคนะก็ประมาณนี้
ครับผม
นะครับเบื้องต้นนะ
ก็ขอบคุณแอดอดิศรมากนะคะคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ
ครับ
ที่อยู่ที่นี่นะคะฝากกดไลค์
ลุงครับลุงครับ
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ